เดี๋ยวมันตั้งใจ เดี๋ยวมันตั้งใจ หกต้องหกต้องหกต้องหก
หกหกหก
ต้องกระเด็น ต้องหากระเด็น
ใครมาแวะทักทายก็ได้คือชื่อรัศมีจะไปกับเราด้วยเดี๋ยวเราจะขี่รัศมีไปเดี๋ยวเราจะขี่รัศมีไป ไม่กัดนะไม่เอานะ เราก็มากันวันจันทร์ไง
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะก็เสียงมีแค่นี้ <laughs> คือเมื่อคืนนี้ เราก็มาพักกันที่ม่อนแจ่มนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บ้านวาย่า แล้วตอนนี้คือพีคที่สุดของการมาอยู่ที่เนี่ย ก็คือการตื่นมาดูพระอาทิตย์ขึ้นทุกคน แต่ตอนนี้มันเป็นเวลาตี 5:30กว่าๆซึ่งเราคิดว่าเราสายกว่าพระอาทิตย์ เพราะมันขึ้นไปแล้ว เรามาตอนมันแสงมันแบบมันเริ่มมาแล้ว เราตั้ง timelapse ไว้ เดี๋ยวเราไปดูว่ามันจะได้ภาพแบบไหนนะคะ Go go go
เดี๋ยวมันตั้งใจ เดี๋ยวมันตั้งใจ หกต้องหกต้องหกต้องหก
หกหกหก
ต้องกระเด็น ต้องหากระเด็น
หก เดี๋ยวเช็คอุณหภูมิก่อน ตอนนี้อยู่ที่ 18 องศาจ้า หนาวใครก็จะมา ฮัลโหลฮัลโหล อ๋อ พระอาทิตย์เหรอ ช่วยขึ้นให้เร็วกว่านี้หน่อยได้ไหม
ตัดไปเลยแล้วกันตัดดำไปเลย
แดดดีไหมคะทุกคน ก็อัดอะก็พูดไปเรื่อยดิ คัดเถอะ คัดเถอะ
หลังจากเมื่อวานนะครับเราไป adventure กันที่ม่อนแจ่มนะฮะไปเห็นหลายๆมุมไปดูพระอาทิตย์ตกดินที่ม่อนร่องด้วยก็ค่อนข้างหนักหน่วงเดี๋ยววันนี้เราจะไปไหนกันครับ
วันนี้เราจะขึ้นแม่กำปองค่ะ เราจะไปแบบชิคๆอะที่คาเฟ่
วันนี้มันก็ทางเริ่มขึ้นเขาแล้วมั้งเนี่ยน้ำมันก็ใกล้จะหมดแล้วเดี๋ยวเราอาจจะต้องหาเติมน้ำมันกันสักนิดหน่อยนะครับ
เสียงเอาละกัน
เอ้านี่ไง
เอ้า
ปั๊มน้ำมันพีที โอ้โห
ว้าว
เยี่ยม
สุดยอดเลยที่มันปั๊มน้ำมันพีที
ไอ้แต่เดี๋ยวก่อนออกเรา search map หน่อยดีกว่า เป็นเขางงเลยไม่เคยไปเดี๋ยวหลง
ได้ น้ำตกแม่กำปองนะเดี๋ยว search ให้
เฮ้ย คุณตกยกปะเนี่ย
ทำไมอ่ะ
Isuzu รุ่นใหม่อ่ะเขาใช้ Apple CarPlay ได้แล้ว
เฮ้ยได้
ดู map อ่ะดูจอใหญ่ดีกว่าจอตั้ง9นิ้วชัดสบายตานี่ทำเป็นปะเนี่ยนี่กดนี้
โอ้
เออ
แค่นี้ ง่ายไหมชีวิตง่ายไหม
มา
Go
เดินทาง
go go
นี่ก็จะเกือบเที่ยงแล้วเดี๋ยวเราแวะจิบกาแฟกันหน่อยดีกว่า
ชื่อร้านว่าอุตสาชงที่บ้านเป็นเหมือนกับว่าทางน้ำตกไหลผ่านไปแบบว่าข้างๆร้านเลยอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อมีมุมถ่ายรูปใช่ไหม
ใช่แล้ว
โอ้เข้าทางเลย
<laughs> ตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ทาง <laughs> ที่กำลังจะไปนะคะ
จะบอกว่า ถ้าเมื่อวานนะคะ เดินม่อนร่องมาได้ ที่นี่ก็ธรรมดาไปเลยค่ะ
สบายค่ะบอกเลยทางประมาณนี้เขามีนี่บันไดให้เราก็ต้องเดิน ที่ถ่ายภาพเขาดีถึงแล้วค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่อร้านอะอุตสา
ค่ะ
ชงที่บ้านเนี่ยมันมีที่มามาจากอะไรอะคะ
ใช่ค่ะ ที่มาเป็นชื่อของยายค่ะอุตสาชื่อของยาย
โอ้เป็นชื่อของยาย
ชื่อของยายแล้วก็ตรงเนี้ยเป็นที่ของยายอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เป็นบ้านอยู่ด้วยแล้วก็เลยใช้ชื่อว่าอุตสาชงที่บ้าน
อ๋อหมายถึงอ๋อมีบ้านอยู่ตรง
เนี่ยค่ะเราอยู่ตรงนี้เลยค่ะข้างบนเป็นห้องนอนค่ะ
อ๋อ นี่คือที่บ้านเลยใช่ไหม่คะแล้วข้างล่างก็ทำเป็นร้านนู่นนี่
ใช ใช่ ค่ะก็เลยใช้ชื่อว่าอุตสาชงที่บ้าน
ไขข้อข้องใจกันแล้วนะทุกคนไปค่ะไปค่ะรอเดี๋ยวจะส่งมอบหน้าที่ทัวร์ธรรมชาตินี้ให้กับพี่เทพกับพี่โต
ที่ผ่านมายังไม่ธรรมชาติอีกเหรอ
ยังไป
ไปไหนอ่ะ
นี่ไงน้ำตกอ่ะพาคนไปดูหน่อย
ได้ดิ
ไปเลยตามพี่เทพไป
เมื่อกี้สาวๆเขาวานให้หนุ่มๆไปถ่ายรูป
ลุยป่าซะหน่อย
นะ เราต้องลุยเอ้ย
นี่
หมาป่า
นี่ชื่อนี่เขามีชื่ออยู่บนนี้ใครมาแวะทักทายก็ได้ชื่อรัศมีจะไปกับเราด้วยเดี๋ยวเราจะขี่รัศมีไปเดี๋ยวเราจะขี่รัศมีไป
ไม่กัดนะไม่เอานะ ซึ่งนี่เป็นบรรยากาศด้านข้างของร้านอุตสาชงที่บ้านนะครับมีอย่างนี้เลยนะเดี๋ยวเราเดินไปด้วยกันเหมือนจะมีคนนำเราไป ไปตามไป
จะสังเกตว่าเป็นด้านข้างของร้านกาแฟจริงๆครับ นั่งกินกาแฟฟังเสียงน้ำตกไหลไปเรื่อยๆเพลินๆ
เนื่องจากตอนนี้นะคะเราคุณผู้ชายทั้งหลายนะคะก็ลงน้ำตก
เดินชมสถานที่อยู่นะคะไม่ยอมกลับมาสักที เราจะชิมค่ะเริ่มต้นที่อันนี้ก่อนดีกว่าเป็นเมนู
อันนี้คือของทรายเองเมนูแนะนำชื่อว่า Pink Colette มันก็คือข้างบนอ่ะมันจะเป็นช็อกโกแลตแล้วก็ข้างล่างอ่ะเขาจะผสมแบบสตรอเบอรี่มันจะทำให้แบบรู้สึกถึงความทั้งเปรี้ยวทั้งหวานแล้วมันแบบลงตัวกันอย่างดีเดี๋ยวเราจะชิม คือมันดีอ่ะ
อร่อยดีค่ะ
อันนี้รีวิวแบบประสบการณ์จริงนะทุกคนไม่มีการแบบว่า
พูดจริงเรื่องจริงอันนี้คือเรื่องจริง
อันนี้ก่อน Honey Lemon Tea ดี ตัวชามันไม่แบบกลิ่นมันไม่แรงจนเกินไป
ค่ะเหมาะกับอากาศร้อนๆ
อันนี้ต้องให้พี่กุ๊กฝากพี่กุ๊กนะคะเพราะว่า
กาแฟ
ใช่แล้ว ดีไหมคะ
คนที่เขาชอบกาแฟเขาจะชอบนะคะแต่ว่ามีความหอมค่ะ
สรุปก็คือทุกแก้วคือแบบ
ลองสั่งดูนะคะลองแวะมาแล้วก็มาลองชิมดูค่ะ
ไปค่ะ
จะอันนี้ไปทำอะไร
ลงไปรับดิ
เราก็ไปอยู่ข้างบนของเราดิ
ก็หนูจะลงไปถ่ายรูป
เชิญเชิญ
Can you speak English?
No.
Giant Jungle.
Giant Jungle.
No, Giant Jungle.
Giant Jungle.
No.
เราก็มากันวันจันทร์ไง เนี่ยเราไม่ดูตามมาตาเรือ
เราไม่ทำการบ้านมาก่อนอันนี้ พอดีเห็น มีข้างล่างเขาแนะนำมาว่าบนนี้มันดีมากควรจะต้องมา
แต่เมื่อกี้เห็นแอบมีเบอร์โทรติดอยู่หลังป้ายเดี๋ยวเราขอความอนุเคราะห์เข้าไปถ้าโชคดีคุณพี่เขาใจดีคุณพี่เจ้าของเขาใจดีเราก็จะได้เข้าไปนะครับ พี่เข้ามาได้เลยครับว้าวเข้าได้ด้วย เข้าได้นะครับผมเข้าได้แล้วตากล้องมาเร็ว
ใจ
เฮ้ย
พี่เขามา
พี่ใจดีน้องพี่เจ้าของเขาใจดีนะครับก็ให้เราเข้าเป็นการเฉพาะกิจอ่ะงั้นเราไป ลุยดีกว่าไหมไปนี่นะครับ
นี่ค่ะ เราจะข้าม สะพานแขวนที่เขาบอกว่านี่เห็นไหม เดินครั้งละไม่เกิน2คนแล้วก็ห้ามวิ่งห้ามขยม เพราะฉะนั้นน่ะ โอ้โหโว้ ทุกคนเราหันไปคุยกันไม่ได้เราต้องใช้สมาธิในการเดินนิดนึงโว้โว้โว้ ใครขยม
Run.
สปอตหลักมันคือแบบใต้ร่มไม้ใหญ่นี้ และแถมวิวที่ได้ก็คือภูเขา คือแบบมันใช่อ่ะ อันนี้ก็เป็นอีกสปอตหนึ่งของที่แม่กำปอง ตอนนี้เราอยู่กันที่น้ำตกแม่กำปอง ข้างหลังเรานี่เอง เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูว่ามันเป็นยังไงในแต่ละชั้น
จริงๆ ตรงนี้เขาบอกว่าสูงมากครับ แต่ว่าเราอาจจะขึ้นไป ได้เท่าไหนเท่านั้นนะครับ เดี๋ยวเราส่งโดรนบินขึ้นไป ตัดภาพนะครับ เราก็ถึงจุดสูงสุดของน้ำตกแม่กำปองแล้วนะครับ ตรงนี้นั่นเองนะครับ
นี่
เอาเพิ่งชั้นเดียวเหรอต้องไปอีกไหมเนี่ย
ไป
โอ้โห
Danger waterfall ahead
แปลว่า
มีน้ำตก
อยู่ข้างหน้า
อยู่ข้างหน้าให้ระวังอันตราย
อันตรายกลับสิ น้ำตกอันตรายกลับ
ไปแล้ว
พี่คะ พี่เป็นคนที่นี่ป่ะคะ หนูอยากรู้คือชื่อที่เนี่ย หนูเคยได้ยินว่ามันมาจากแบบแม่กำปองพ่อกำปืนเงี้ยถูกปะ
แม่กำปองมาจากอะไรคะ
มาจากอะไรอ่ะ
แม่ก็คือแม่น้ำ กำปองก็คือดอกไม้ มันชื่อดอกกำปอง
อ๋อ
ในหมู่บ้านเนี้ยมันมีดอกไม้อันเนี้ยเยอะ
แต่ไม่มีพ่อกำปืน
ไม่มีใช่ไหมไม่มีแน่ๆเนาะ
หลอกแล้ว
ใช่ไหม
มีคนหลอก
มีคนหลอกแล้ว ช่วงนี้ดอกกำปองแบบมัน ผลิไหมคะ
มันหายากนะ แต่ว่ามันก็มีให้ดูอยู่
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวันนี้เราจะกินไปทั้งหมดกี่ร้านนะคะ
พูดง่ายๆตอนนี้เราหิว
หิวหิว อุ้ยของข้าวของข้าว
ไส้อั่ว
แวะค่ะแวะแวะชอการย่างค่ะแวะก่อนค่ะ นี่ มาภาคเหนือต้องกินน้ำพริกข่าด้วยนะคะ
ยังมีไหมครับเนื้อนึ่งน้ำพริกข่า เอาสิครับมาจัดมาจัดมาสิครับ
อันนี้คือหมูเหรอขอกินหมูหน่อย อร่อย
ก็ดีอ่ะ
อันนี้อร่อยหรือหิว 3 2
ไปกันต่อ มีอะไรกินอีกไหม
มี
ห้วย
เฮ้ยต้องลองอันนี้
จัดมาไม้เท่าไหร่ครับผม ใช่ว่ะ มาสี่ไม้คนละไม้
นี่น่ากินว่ะ
น่ากิน
ควันนิดนึงสวย
มองเอฟเฟกต์อย่าเรียก
มองเอฟเฟกต์3 2 1
Feel ตอนนี้คือรู้สึกว่าเหมือนเดินอยู่ญี่ปุ่นนะคะที่มันจะเป็นหมู่บ้านโบราณแบบนี้นะคะสวยงามถ้าหามุมถ่ายรูปดีๆก็เหมือนอยู่ต่างประเทศค่ะก็เราก็พาทัวร์หมู่บ้านฮิมทานน้อย
กินของอร่อย แสงก็สวยตอนนี้แบบมาช่วงเย็นๆอะไรอย่างเงี้ยแสงจะดีสำหรับการถ่ายรูปวันนี้ทริปนี้เชียงใหม่ลันลาเราจบกันเท่านี้แหละเนาะ
ก็เป็นประสบการณ์ที่แบบก็ว้าวดีค่ะ
เอ้ยมันคุ้มเนาะที่แบบว่าเรามาถึงแล้วเราได้แบบพิชิตมัน
ขอลาไปก่อน
กับพวกเรารายการเถลเที่ยว
ไถลถ่าย บ๊ายบายจ้า
อะมะเตชาแนล ช่องนี้ มีแต่สิ่งดี Subscribe เลยอย่ารอ